อาชัยว่าที่ร้อยตรีเฉลิมจางวังเลี้ยงครับ อันนี้คือการที่ผมไปเรียนเพาะช่างอะนะเรียนพอเรียนเสร็จแล้วคราวนี้ก็ว่าปีสุดท้ายปีสี่นะ
อืม
ปีสี่เขาก็สอนอาจารย์ที่ ชื่ออาจารย์ปานวรรณเวช
อืม
อยู่ที่เพชรบุรีนะ
ครับ
แต่แทงโยงในครูสอนเสริมให้
ผมอยู่แล้วเนาะ
พื้นฐานเรียกเพาะช่างเป็นลายอยู่แล้ว
เป็นลาย
เป็นลายอยู่แล้วครับเป็นลายได้ทั้งหมดผมใช้เวลาที่อาจารย์สอนนี่ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับผมแทงได้เลยครับกราบแค่นี้แทงได้แทงได้เลยอาจารย์ก็แทงตัวอย่างดูก็แทงตามเลยแทงได้ก็ ใช้ก็จะนีดีครับก็จะดีต้นใหญ่สวยแทงลายได้สวยเราแทงลายละเอียดได้ลายเล็กลายน้อยแทงได้อย่างต้นเล็กนี่ก็แทงเป็นตัวอย่างให้ดูเฉย
อืม
จริงๆตอนทำไมต้องเส้นใหญ่ๆขนาดนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสิบห้าสิบสองนิ้วอย่างน้อย
อืม
กกนะมันจะสวยมันจะสวยแทงลายสวย
ครับก็แล้ว
ก็ใช้แล้วแต่ในความสวยงามให้ใหญ่มีลายดำลายด่างให้ลายใหญ่ลาวให้ยังให้ละเอียดอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยละเอียดแบบเนี้ยนะเนี่ยละเอียดแบบนี้จะได้เลยก็มีเลื่อยมีมีด มีหินฝนมีด แล้วก็มีบาตลับเม็ดต้องมีเราต้องมีตลับเม็ดต้องมีครับแล้วมีดินสอดินสอไว้จดไว้จุดนะนะ
อืม
ดินสอไว้ไว้ไว้บางทีบางอย่างบางอย่างรายละเอียดลายยากเราต้องวาดลายวาดวาดแนวก่อน วาดการพลาดครับต้องวาดต้องวาดกันแต่เรารู้แล้วหัวหัวเราเนี่ยใช้ได้ว่าไปได้นะแต่ต้องวาดการพลาดครับต้องกัน
อืม ลายก็นึกว่าในใจแล้ว
มันมันมันเป็นไปเองครับมือ
อืม
เป็นไปเองครับ แบบมันยังไงแบบมันมันก็มันมันชินนะครับ
อืม
แรงแรงหักแรงไม่ได้ต้องค่อยๆ
ลายน่องสิงห์นะครับ
ลายน่องเก่ง
ก็จะไว้ประดับสำหรับขาตั้งเสา
เสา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 อย่างเดียว
ตู้
เสาตู้ได้
อืม
ตู้ได้ชั้นตู้ชั้นโต๊ะขอบได้หมดนะครับ
ขอบ
น่องสิงครับ
อืม อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไปเล่นลายลายลายกระหนกครับ
ถ้าคนแทงหยวกใหม่ๆเนี่ยเขาต้องล่างก่อนไหมฮะ
ไม่ล่างไม่ล่างล่างไม่ล่าง
ไม่ให้ล่างเลยนะ
ก็ได้ขีดหน่อยๆขีดแนวให้ดูตัวอย่าง
อืมถ้าผิดมันก็ต้องผิดไปเลย
ขีดไปเลยครับเพื่อเอาใหม่
อืม
ไม่พอเนาะไม่พอ
นะครับไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ
โยกสั้นไปหน่อยนะว่ากันเนาะ
อ่า อืม อันนี้ต่อเถานะฮะ
ต่อสองข้างใครต้องเป็นซ้ายเป็นขวาครับอาจารย์
อืม
ต้องเป็นซ้ายเป็นขวาครับ เรียนกันเรียนกันอะไรก็ได้ไม่หวง
อืม
เรียนสามพันสี่โมงเย็นก็สี่โมงครึ่งไปเรียนแล้วพอช่าง ห้าสิบโลของสม
อ่า
จากสามพันห้าสิบโลนะตกห้าสิบโลเนาะ
ครับ
ขี่ผู้ขี่บีเอ็มดับเบิลยูก่อน ปั่นเพลา พ่อแม่มีเงินครับ ขั้นตอนครับเสร็จแล้ว
อืม
อันนี้เสร็จตัวนี้แล้วก็จะมีแค่นี้ขั้นตอนครับท่าน
อย่างนี้แสดงว่ามีดเนี่ยต้องคมทั้งสองฝั่ง
คมคมสองข้างครับคมสองข้างครับ มีทำเองครับไม่ทำเอง ใช้ใบเลื่อยทำ
อืม
เสร็จแล้วครับฟันปลาเสร็จแล้ว
ฟันปลานี่จะเอาไว้ใช้ประดับ
ไว้ใบใบประกอบใบประกอบใบประกอบครับ
ไว้ประกอบ
ไม่มีการวาดครับห้ามวาด
อืม
เท่าเพียงไหมครับ
อืมชำนาญมาก อืม
อันนี้เสร็จแล้วครับ
อืม
เสร็จแล้วก็จะ อันนี้ก็จะแบกคืบออกไปครับ จะเป็นแบบเดียวครับ แค่ปากพบละ
อืม อืม ตอกนี่เราก็ต้องเหลามาให้ได้ขนาด
ต้องเหลาต้องเหลาก็ต้องเหลา ได้ขนาดครับต้องได้ขนาดครับ
อืม
ต้องได้ขนาดครับ
อืม
ครับเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะ ก็จะปาดนี่ออกก่อนการครับ ปาดนี่ออกนะ
อืม
ปาดนี่ทิ้งเลยครับแม่เอาทิ้งเลย
อืม
พอเสร็จแล้วปาดเสร็จแล้วก็ ประกอบนะครับประกอบประกอบประกอบไปครับประกอบนะครับ ประกอบนะครับ ประกอบไปครับ ไหวไหมครับ
โอ้โหไวมากฮะดูไม่ทันเลยฮะ
ไหวครับ
ประกอบสองข้าง
สองข้างครับ
อืม อืม คือไอ้ที่แทงฟันปลาไว้ก็สามารถใช้ได้สองข้าง
ใช้ได้สองข้างครับใช้สองข้างแทงทิ้งได้สองข้างเลยครับ
อืมแล้วก็ปาดข้างลง
แม้แต่ฟันปลาหรือจะเป็นฟันนี่ก็ดีครับฟันไอ เนี่ยฟันฟันสามเนี่ยนะใช้ได้สองข้างใช่ไหมแทงข้างในสองข้างเลยครับ
อืม
ครับผม นี่ประกอบไปข้าง
อืม อืม
พอได้นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจะเข้าเป็นแนวอะไรครับเนี่ยเป็น
เป็นพลึงก็เรียกลายพลึง
ลายคลึงคือติดด้านข้าง
ลายพลึงพลึง ลายพลึงลายข้างครับได้หลายแบบครับ
อืม
คือคือการการแทงลายพลึงนะครับจะประกอบเอานี่ลงเข้านี่ก็ได้เอานี่เข้านี่ก็ได้
อืม
ประกอบซับซ้อนได้หลายอย่างได้เยอะได้หลายอย่างครับ
อืม
หลายอย่าง บางอย่างก็ทำช้านะ อย่างก็ทำช้านี่เขาประกอบทำเนี่ยก็รัดเนี่ยรัดอยู่
อืม มีงานเข้ามาตลอดไหมฮะเนี่ย
ตลอดครับตลอดครับตลอดครับ มีงานตลอดครับ ตาไม่ใช่ดี ว่าต้อกระจก
มีลูกลูกมือช่วยไหมฮะหรือว่า
และแทงโยกกันเนี่ยแทงคนเดียวครับ
แทงคนเดียวเลยโอ้โห
แทงคนเดียวครับแทงคนเดียวครับแล้วก็ก็มีลูกน้องประกอบแบบนี้ครับ
อืม
ประกอบผมทำเนี่ยนะประกอบแบบนี้ครับ
แล้วถ้าเป็นงานใหญ่ๆเมนใหญ่ๆอย่างนี้ทำไงฮะน่ะ
นี่ก็เมตรใหญ่ครับเนี่ย
แล้วก็
แต่แต่มันแทงน้อยพี่แทงแทงมันน้อยแทงโยกมันน้อยครับแทงไม่มาก
อ๋อ
ที่แทงโยกมันน้อยมันใช้ ระดับหน่อยเดียวครับ
อืม
ครับผม
อืม
อย่างลูกไข่แทงก่อนสามวันประกอบอีกวันไปแห่นะคืออีกสามสี่วันก็จะแห่ครับยังไม่ดำเท่าไหร่ไหมไม่ดำอ่ะโดนแดดไม่ดำเท่าไหร่เพราะไอ้ไอ้
จะไม่โดนแดดโดนอะไร
ยาทันใจกับไอ้ยาทันใจกับกระทิงแดงเนี่ยนะผสมลำจะรัดดวงมันจะเลี้ยงเนื้อชุ่มมันตลอดไม่ก็เหี่ยวครับ คือจะไม่ไปตีแยกรวมไปเลยว่างานเนี้ยแต่ถึงยอกงานนี้นะก็เหมากันไปเลยนั่นเยอะ ผมไปถึงโน่นแต่โดนในยาวผ้าในยาวนี่ครับเอารถเก่งรถทุกไปกันนะทำเมนแทงโยก คือคนที่เผาเมนลอยแทงหยดคือคนที่มีบุญวาสนาที่สุดครับ และเป็นเกียรติมันเป็นเกียรติกับคนที่อยู่ครับ ลูกเขาดีเนาะก็ทำเมนลอยพ่อแม่เขาเนาะเป็นเกียรติเป็นเกียรติสูงสุดเลยครับ เมนวัดก็เผาได้เผาได้เหมือนกันกับเมนลอยแต่ว่าการสวยงามเลยการสวยงามสู้เมนลอยไม่ได้สวยงามสดสวยสดกว่ามันเด่นกว่านะประดับประดามาก ดอกไม้ผ้าเออดอกเออเยอะแยะประดับมันสวยกว่าก็จะมีรถกล้วยไข่รถแห่เทียนนี่จะเป็นงานเมนแทงหยวกหรือจะ เอามาแทงเป็นตั้งขันน้ำมนต์โคนมะไฟกับคนจุกได้ครับ ไปได้ได้ครับได้ครับมันหลายอย่างเนี่ยได้เรียกใช้ครับ บางทีก็บางทีบางงานก็พ่อแม่เขาตายนะ เขาจะให้ทำที่ตั้งกระดูกให้ก็แทงให้เล็กขนาดนี้ขนาดเม็ดเนี่ยนะทำที่ตั้งกระดูกแทงขึ้นไปก็มีหลายแบบแล้วแต่เขาจะสั่งเราทำท่านใด ต้องการจะมาเรียนแทงหยวกรับสอนให้ครับรับสอนให้สอนให้ฟรีๆ